ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ต่าย สายธาร ขอเป็นกระบอกเสียงให้แตงโม ยืนยันไม่หิวแสง หลังจากที่ออกมาแสดงความสงสัย หลังจากที่ตำรวจแถลงข่าวสรุปคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์ ก็เจอดราม่าว่าหิวแสง ทำเอาต่าย สายธารนิยมการ อดีตนักแสดงและทีมกู้ภัยต้องออกมาชี้แจงว่า กราบขอบพระคุณทุกสื่อ เรียนด้วยความเคารพ ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้หิวแสง ไม่ต้องการใดๆทั้งสิ้น นอกจากขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ วงเล็บ แม้อาจจะไม่มีคนได้ยิน ที่ขอทวงความยุติธรรมให้กับน้องและให้กับสังคม ซึ่งเราควรมีทิศทางที่ดีขึ้นกว่านี้ เกิดมาชาติเดียว ตายชาติเดียว ตัวคนเดียว ขอทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้อาจจะไม่ถูกใจใครบางคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ อาทิเช่น เห็นด้วยค่ะ สู้ๆนะคะพี่ต่าย เป็นกำลังใจให้ค่ะ คอยให้กำลังใจอยู่นะคะ ชื่นชมคุณต่ายที่เรียกร้องความยุติธรรมเสมอมา เป็นหนึ่งในกำลังใจให้คุณต่ายเสมอนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ